ผู้คนกำลังเฝ้ารอเข้าอุโมงค์ไฟนะครับ
ตาแนว ได้เข้าแล้วค่ะ อุโมงค์ไฟ ที่เทศกาลประดับไฟ ที่นาบานาโนะซาโตะค่ะ จุดนี้คือที่จังหวัดมิเอะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ คราวที่แล้วที่เรามาเราไม่ได้มาที่จุดนี้ เพราะเวลาไม่พอ มัวแต่ไปขึ้นจานบินที่หมุนรอบตัวเอง 360 องศา เขายกระดับจากพื้นล่างขึ้นไปข้างบนให้ชมวิวมุมสูง ตอนนั้นใช้เวลานานมากเลยกว่าจะได้ขึ้นไปเพราะคนเยอะ มารอบนี้เราไม่ขึ้นค่ะ เรามารอเข้าชมไฟณจุดนี้ ก็สวยงามพอประมาณนะคะ อากาศตอนนี้ประมาณ 6 องศา หนาวเย็นค่ะ แต่เสื้อผ้าเราเอาอยู่
เริ่มแสงช่องเดิมไม่มีแล้ว
ตรงนี้คือช่วงที่เดินออกมาแล้วค่ะ แต่เห็นช็อตนี้สวย เลยเก็บอีกนิดนึงมาฝากค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กลับละค่ะ